ทำไมออกกำลังกายบ่อยๆ แล้วหน้าเด็กลง อันนี้นะครับผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งมานะที่เขาพูดถึงเรื่องนี้นะครับแล้วผมคิดว่าเฮ้ยมันดีอยากจะแชร์ให้หลายๆคนฟังนะครับ คือเขาพูดว่ามันมีงานวิจัยหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะหางโครโมโซมเรามันจะยาวขึ้นครับการแบ่งเซลล์การเติบโตของเราเนี่ยมันก็ยืดยาวมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้โอกาสเกิดแบบพวกพันธุกรรมบกพร่องหรือว่าเกิดโรคต่างๆเนี่ยเป็นไปได้น้อยลงนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโรคมะเร็งหรือว่าโรคอะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นแหละครับอันนี้แหละคือเหตุผลที่เวลาคนเขาออกกำลังกายมาเป็นแบบสม่ำเสมอนะโดยที่มีโภชนาการที่ดีมีโปรแกรมออกกำลังกายที่ถูกต้องที่โอเคไม่ได้หนักมากจนเกินไปนะครับคนกลุ่มนี้ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมดูเด็กยังดูสดชื่นยังดูแข็งแรงนะครับอันนี้แหละครับคือเหตุผลนะครับเราลองดูนะเราออกกำลังกายสักแบบเอาง่ายๆเลยไม่ต้องเยอะมากนะครับ3 เดือน 6 เดือนก็แล้วแต่นะแล้วลองไปเจอเพื่อนที่แบบกลุ่มเดียวกลุ่มเดิมกันเลยนะที่ไม่ได้เจอกันนานๆนะครับไม่ได้เจอกัน3 เดือน 6 เดือนอย่างเงี้ยผมรับรองเลยครับว่าความเปลี่ยนแปลงมันเห็นแน่นอนแล้วยิ่งคนที่ออกกำลังกายแบบเป็นหลักปีหลายๆปีขึ้นไปนะอาจจะแบบนัดเลี้ยงรุ่นกันทีนึงอ่ะเราก็จะตกใจนะว่าเฮ้ยเพื่อนเรามันไปไกลแล้วเหมือนกันนะเว้ย <laughs> นึกออกปะเพื่อนเรามันไปไกลแล้วเหมือนกันนะแต่เราก็ยังเอ้ยไปแหละแต่ว่ายังแบบไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเราแบบดูแลตัวเองค่อนข้างดีออกกำลังกายค่อนข้างบ่อยแล้วก็สม่ำเสมอนะครับแต่ต้องเน้นย้ำนะครับอยู่บนความพอดีนะครับ